สวัสดีครับกับผม นายวสันต์สิทธิเรื่องศรีนภาครูกศนตำบลประจำแขวงสนามบินของกศนเขตดอนเมืองครับมีผู้บังคับบัญชาคือ นายสดใสเพชรเจริญจริง ผู้อำนวยการกศนเขตดอนเมืองครับซึ่งกศนเขตดอนเมืองสังกัดสำนักงานกศนกทมครับ แนวคิดในการจัดการเรียนรู้ออนไลน์นะครับต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนี้สมาร์ทโฟนเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ผู้เรียนส่วนใหญ่ใช้ในการสื่อสารนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือว่านักศึกษา ใช้ในการติดต่อสื่อสารกันระหว่างคนในครอบครัวติดต่อการทำงานและยิ่งมีบทบาทสำคัญมากขึ้นนะครับในช่วงของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะครับหรือโควิด สิบเก้า ของเราในครั้งนี้นะครับซึ่งขณะนี้นะผู้เรียนนะมีการปรับตัวแล้ว ฉะนั้นครูผู้สอนเนี่ยจะต้องปรับตัวทำยังไงให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผ่าน สมาร์ทโฟนของเขานั่นเองนะครับโดยที่คุณจะต้องมี ไลน์ นะครับมี Facebook แล้วก็มี YouTube ผมมั่นใจว่าสามแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันสามัญประจำเครื่องของทุกเครื่องอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเราจะมาประยุกต์ใช้แอปพลิเคชันเหล่านี้เพื่อการเรียนรู้ออนไลน์ของเราครับให้เด็กๆมีความรู้สะดวกและสนุกต่อการเรียนรู้ของเราครับมาดูกันเรื่องของวิธีการการเรียนรู้แบบออนไลน์กันนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วในกิจกรรมเนี่ยเราจะทำผ่านแอปพลิเคชันที่พูดขึ้นมาทั้งหมดนะครับก็คือทั้ง ไลน์ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ไลน์ ใช้ยังไงครับวิธีการใช้ ไลน์ ก็คือเมื่อผู้เรียนเนี่ยสมัครเรียนเข้ามาแล้วนะครับเราก็นำผู้เรียนเข้ากลุ่ม ไลน์ ครับแล้ว ไลน์ เนี้ยมีไว้ทำอะไรมีไว้สำหรับตอบข้อซักถามเป็นเรื่องของข่าวกิจกรรมนะครับผมการเรียนการสอนหรือว่าถามตอบปัญหาต่างๆที่ผู้เรียนนะครับมีคำถามกับเราเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็ นอกจากการพูดคุยต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้ ไลน์ เนี่ยเป็นการเปิดห้องประชุมแล้วก็สอนกันได้นะครับผมโดยการที่ใช้รูปใช้สื่อต่างๆสไลด์ขึ้นมาเพื่อสอนออนไลน์นะครับไม่จำกัดด้วยเพราะว่าได้สูงสุดถึงห้าร้อยคนนะครับผมแต่ข้อเสียก็คือเราปิดไมค์เด็กๆไม่ได้แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือว่า ให้มีมารยาทในการพบกลุ่มออนไลน์โดยการที่ปิดไมค์อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับเป็นข้อตกลงในกลุ่มของเรานะครับนี่คือวิธีการใช้ ไลน์ ทีนี้มาดูในส่วนที่สอง Facebook ครับ Facebook เนี่ยเราก็จะมีห้องห้องหนึ่งขึ้นมาเพื่อเป็น private นะครับไว้เก็บข้อมูลเหมือนกับเป็นคลังหนังสือนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาหนังสือมาลงใส่ไว้เป็นวิชา A วิชา B วิชา C นะครับผมแล้วก็มีคลิปวิดีโอมาลงอาจจะเอาลิงก์จาก YouTube มามาใส่ไว้นะครับผม มันข้อดีอยู่ตรงที่ว่าพอเราใส่ ลิงก์พวกนี้ไว้อะครับหรือว่าหนังสือไว้เนี่ยมันจะไม่หายไปไหนจนกว่าเราจะมาลบ ถ้าเราไม่มาลบเนี่ยมันจะไม่หายไปครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เรียนสามารถมาค้นคว้าข้อมูลจากกลุ่ม Facebook ตรงนี้ได้อย่างต่อเนื่องตลอดส่วนที่สามนะครับส่วนที่สามเนี่ยเป็นส่วนของ YouTube ซึ่งผู้เรียนจะชื่นชอบมากเพราะอะไรมันเป็นสื่อการเรียนการสอนที่มีทั้งภาพประกอบแล้วก็มีเสียง นะครับมันเคลื่อนไหวได้มันไม่แห้งนะครับตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเอาแค่สื่อมาให้เด็ก ดูอย่างเดียวนะครับ ผู้เรียนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องแค่ดูอย่างเดียว แต่ผู้เรียนสามารถนำเสนอผลงาน โครงการอะไรต่างๆ เสร็จแล้วส่งลิงก์ YouTube มาให้เราดู เราตรวจให้คะแนนเสร็จก็เป็นอันจบ แล้วก็มีคะแนนให้เขาแล้วถูกไหมครับ ทีนี้ เมื่อหมดไปสามแอปพลิเคชันแล้ว เอ๊ะ แล้วเราจะวัดผลประเมินผลเด็กๆยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นก็คือครูจะต้องเก่งกว่าเด็กอีกสักระดับหนึ่งครับ เก่งกว่าเด็กตรงไหน ครูจะต้องมีห้องเรียน Google Classroom ครับ เพื่อที่จะทำไว้สำหรับ เป็นแหล่ง รวบรวมแบบฝึกหัด การส่งงานข้อมูลต่างๆนะครับ ให้ผู้เรียนได้ศึกษาเล่าเรียน แล้วก็ส่งงานกัน แล้วมันจะมีแปลผลเป็นคะแนนได้ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบบฝึกหัด พอครูใส่ Google Classroom ให้เด็กๆทำข้อสอบส่งอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บครูสามารถเอาคะแนนจาก Google Classroom เนี่ยมาทำเป็นคะแนนเก็บระหว่างเรียนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะ เตรียมตัวไปประเมินผลผู้เรียนก่อนสอบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้พอสอบทำไงล่ะทีนี้ เจอกันไม่ได้ จะมาสอบเป็นกขคงมันก็คงไม่ใช่ เรามีอีกแอปพลิเคชันหนึ่งครับที่ครูจะต้องเรียนรู้เลยก็คือ Google Form ครับ Google Form เนี่ยเราสามารถทำข้อสอบออกมาแล้วเอาไปใส่ไว้ใน Google Classroom หรือว่าไปใส่ใน ไลน์ ใส่ Facebook ได้หมดครับสื่อที่บอกมาทั้งหมด เป็นแค่ลิงก์เมื่อเด็กคลิกเข้าไปแล้วก็ทำข้อสอบคะแนนก็จะขึ้นมานะครับเป็นของผู้เรียนเอง ครูก็สามารถเอาทั้งคะแนนจาก Google Classroom ที่เป็นคะแนนเก็บแบบฝึกหัดต่างๆนะครับแล้วก็คะแนนจากการวัดผลประเมินผลผู้เรียนนะครับจาก Google Form มารวมกันกลายเป็นคะแนนสอบระหว่างภาคเรียนได้นั่นเองครับ ซึ่งวิธีการต่างๆ เหล่านี้ครูผู้สอนสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับกลุ่มเรียนกับประชาชนก็ได้นะครับ มันอยู่ที่การปรับปรุงบทบาทนะครับผมอย่าลืมนะครับใช้ได้ทั้งนักศึกษาและประชาชนเลย ถือว่าเป็นผู้เรียนของกศนของเราครับ สื่อการเรียนรู้ที่ผมใช้นะครับ ผมก็เลือกเป็นสื่อง่ายๆครับ เป็นพวก PowerPoint หรือว่าเป็นคลิปวิดีโอต่างๆนะครับที่เอามาจาก YouTube หรือไม่ก็ทำขึ้นมาเองนะครับ เวลาสอนส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้การไลฟ์การ stream นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Live การไลฟ์จากทางโปรแกรม Google Meet หรือว่าทาง ไลน์ Meeting นะครับผม ซึ่งแต่ละแอปพลิเคชันมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วการที่จะทำให้ ทั้งภาพและเสียงออกมาได้สมบูรณ์แบบ ผมใช้ผ่านโปรแกรม โอ บี เอส Studio ครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมหลักในการมอนิเตอร์นะครับ การเรียนการสอนของผมเลย พอทำเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเซฟคลิปวิดีโอนั้นตั้งแต่สอน แล้วก็รวบรวมทั้งภาพ PowerPoint และคลิปวิดีโอเนี่ยเป็นคลิปวิดีโอหนึ่งขึ้นไปใน YouTube ไปขึ้น YouTube เสร็จปุ๊บผมก็จะไปแขวนไว้บนเว็บไซต์นะครับ บนเว็บไซต์เนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์ของกศนแขวงสนามบินครับ มีทั้งรูป มีทั้งเสียง ซึ่งทุกท่านสามารถหาไปดูได้ ผมมีวิดีโอตัวอย่างให้ดูครับ เป็นวิดีโอตัวอย่างของการปลูกมะนาวพันธุ์ทูนเกล้านะครับผม ซึ่งทำไว้ สี่ อี พี ด้วยกัน วันนี้เอามาให้ดูสั้นๆครับ อี พี เดียว แล้วก็ถ้าสนใจนะครับ อย่าลืมกลับไปดูที่เว็บไซต์ของกศนแขวงสนามบินครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูบอลกศนเขตดอนเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครูบอลนะครับจะพามาเรียนรู้ในเรื่องของการทำเกษตรของชุมชนเมืองกันนะครับ วันนี้ขอเรียนเชิญพบกับพี่ไม้แห่งชุมชนวังทองครับ
ครับสวัสดีครับผมนายอนงอุ้ยหานะครับหรือจะเรียกผมง่ายๆไม่ต้องเรียกนายอนงมันชื่อมัน แปลงๆไปเรียกนายไม้กันแล้วกันนะครับอาศัยผมอยู่ใกล้สี่มุมเมืองผมก็เลยไปได้เศษผักเศษอะไรมาก็มาทำนะครับ นี่นะทีแรกเราก็จะหาดินแบบง่ายๆเราไม่ต้องไป ซื้อหรือว่าอะไรมากมายมันคือว่าเราทำแบบไม่ต้องลงทุนมากมาย นะครับเมื่อเราเตรียมดินนั่นนั่นมาเสร็จแล้วปุ๊บนะครับอ่าขอแกบครับแกบดำครับแกบดำนี่ โรยไปเลยครับ ต่อไปเป็นขี้งัวนะครับ ตัวเนี้ยทำให้ รากเดิน ทำเองผสมเองครับ ที่นี่ก็มีจำหน่ายเลยครับสิบบาทเองไม่แพงครับใส่ลงไปเลยตรงนี้จะทำให้ รักษาใบนะรักษารากช่วงนี้ เราราดเลยครับเนี่ยราดให้ทั่วอย่างเงี้ย อันนี้คือเราหมักไว้หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์ปุ๊บแต่เราต้องหาคุม หาเต็นท์คุม ครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำน้ำหมักต่อครับผม ต่อไปนี้เราก็จะ สอนวิธีการทำน้ำหมักนะครับ เนี่ยน้ำหมักที่ทำที่ใส่ขวดไว้แล้วมันไม่มีอะไรมากมายครับส่วนผสมก็มีกากน้ำตาลนะครับผมใช้พอดอนะครับสองห่อนะฮะกากน้ำตาลสามสี่คือน้ำครับแต่ผักนี่ไอ้พวกเศษไอ้ผลไม้นี่ไม่จำไม่จำกัดได้มากยิ่งดีครับมันจะพาให้หอมอย่างผมทานได้นะ <laughs> ที่ผสม
นี่แหละครับก็เป็นสวนที่พี่ไม้นะครับดูแลไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นไม้นะครับมะนาวพันทุนเก้ามะนาวอีกหลายๆสายพันธุ์นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของเอ่อมะกรูดนะครับผมพริก แล้วก็จะมีนะครับเป็นมะละกอเป็นกล้วยนะครับมีหลายๆ พันธุ์พืชนะครับที่พี่ไม้ดูแลนะครับผลผลิตออกดอกเนี่ยก็คือดินที่เราผสมเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะพา เอาต้นไม้ลงกระถางกันแล้วก็บอกวิธีการดูแลวิธีการปลูกกันนะครับวันนี้ครูบอลต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ หลังจากดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นว่ารูปแบบการเรียนการสอนเนี่ยมีความหลากหลาย แล้วก็เกิดความน่าสนใจกับผู้เรียนไม่มีความซ้ำซากจำเจน่าเบื่อนะครับ แล้วก็ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ลองพิจารณาดูครับว่าแนวทางในการเรียนการสอนเนี่ยรูปแบบของการเรียนออนไลน์เนี่ยมันมีความยืดหยุ่น แล้วก็ตรวจสอบได้ง่ายครับ สามารถดูย้อนหลังได้ในเวลาที่นักศึกษาของเราไม่พร้อมครับ เพราะว่านักศึกษาของเราพร้อมเรียนตลอดเวลา แต่อาจจะไม่ใช่เวลาที่ครูพร้อมสอนนะครับ โอเคครับ ถ้ายังไงสนใจในคลิปวิดีโอของกศนแขวงสนามบินนะครับ หรือว่าสื่อการสอนอะไรต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของกศนแขวงสนามบินครับ ทุกท่านสามารถมาเยี่ยมชมกศนแขวงสนามบินได้ที่หมู่บ้านวังทอง ถนนวิภาวดีรังสิต สี่สิบเจ็ด แขวงสนามบิน เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร หรือติดต่อได้ที่ครูบอล กศนเขตดอนเมือง เบอร์โทรด้านล่างนี้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า ห้า สาม สาม ห้า หรือจะเป็น คิว อาร์ Code ไว้ไลน์คุยกันนะครับ ถ้ายังไม่พอใจครับ เรายังมี Facebook ครูบอลกศนเขตดอนเมืองครับ และแฟนเพจกศนแขวงสนามบินครับ และถ้าท่านอยากดูผลงานที่ผ่านมาของกศนแขวงสนามบินนะครับ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์กศนแขวงสนามบินตรงนี้ได้เลยครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ